ที่ผ่านมาจะเห็นว่าทุนจีนเนี่ยพอขยายตัวใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆก็จะต้องพยายามนะครับในการที่จะไปลงทุนในต่างประเทศและหนึ่งในประเทศที่พวกเขาไปลงทุนเยอะแยะเลยก็คือสิงคโปร์นั่นเองนะครับแต่จากการที่สิงคโปร์เองเขามองบอกว่าเรื่องราวต่างการที่มีทุนไหลเข้าจำเป็นต้องมีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดไปด้วยดังนั้นตอนนี้มาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวดเหล่านี้ทำให้ตอนนี้เองครับสิงคโปร์ไม่ใช่สวรรค์ของการที่ทุนจีนจะเข้าไปลงทุนในการเข้าไปปักหลักปักฐานอีกต่อไปนะครับเรื่องนี้ในรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Economic Focus ครับ สิงคโปร์เองที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรวยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยคนจีนที่ทำร่ำรวยขึ้นมามากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาก็จะเอาเงินเหล่านี้แหละครับไปลงทุนนะครับที่สิงคโปร์หรือเอาเงินเนี่ยไปพักไว้ที่สิงคโปร์ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การพลิกผันไปครับเพราะว่าคนที่มีเงินจำนวนมากมายจากจีนเนี่ยตอนนี้เลือกที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนที่จะแผนนะครับจากเดิมที่จะไปที่สิงคโปร์ไปยังประเทศอื่นสาเหตุเป็นเพราะว่านะครับตอนนี้ที่สิงคโปร์เองเนี่ยมีการใช้มาตรการในการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดทีเดียวนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับถามว่าเริ่มต้นมีอะไรกันบ้างนะครับแต่เดิมเลยเนี่ยพื้นที่ที่คนจีนเอาเงินเนี่ยไปลงนั่นก็คือที่ฮ่องกงแต่พอดีที่ฮ่องกงนั้นตอนนั้นเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองครับหลังปี สองพันสิบเก้า ทีนี้อย่างไรก็ตามที่สิงคโปร์เองตอนนี้เขามีการใช้มาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้นจุดเปลี่ยนคือปี สองพันยี่สิบสาม ครับหลังจากคดีฟอกเงินครั้งใหญ่มูลค่า สามพัน ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทนะครับก็เลยทำให้หน่วยงานกำกับดูแลสิงคโปร์ต้องเพิ่มความเข้มงวดของกฎระเบียบตรวจสอบประวัติลูกค้าผู้มั่งคั่งที่จะเอาเงินของตัวเองเนี่ยเข้าไปไว้ที่สิงคโปร์ครับไรอันหลินเป็นผู้อำนวยการบริษัทกฎหมายนะครับ Bayfront Law บอกว่ายอดคำร้องจากลูกค้าจีนแผ่นดินใหญ่ที่ต้องการเข้ามาตั้งสำนักงานครอบครัวคือ Family Office พำนักอาศัยในสิงคโปร์ลดลงครึ่งหนึ่งครับเทียบกันกับปี สองพันยี่สิบสอง สาเหตุเพราะความเข้มงวดที่เพิ่มขึ้น เศรษฐีจีนจำนวนมากมายเลยต้องย้ายออกไปที่ฮ่องกงตะวันออกกลางและญี่ปุ่นกฎเหล็กที่บอกเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับสร้างอุปสรรคหลายอย่างเลยโดยเฉพาะขั้นตอนการตรวจสอบประวัติลูกค้าอย่างละเอียดก็คือ เค วาย ซี อาจใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีซึ่งนานกว่าดูไบที่ใช้เวลาแค่ สองถึงหก เดือนแค่นั้นทำให้ความอดทนของนักลงทุนจีนหลายคนเนี่ยก็หมดลงไปอีกหนึ่งอย่างคือคอขวดสำคัญนะครับคือข้อกำหนดด้านการจ้างงานสำนักงานครอบครัว Family Office ที่อยากได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในสิงคโปร์ตามจำนวนขั้นต่ำซึ่งสำหรับสำนักงานขนาดเล็กไปแล้วข้อกำหนดตรงนี้ครับแทบทำให้ต้องจ้างพนักงานท้องถิ่นในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับพนักงานต่างชาติไปเลยนอกจากนี้กฎระเบียบใหม่ที่เข้มงวดเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลกับคริปโตรวมถึงการกำหนดให้มีทุนจดทะเบียนขั้นต่ำเนี่ยไม่น้อยกว่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์ประมาณสักหกล้านสองแสนบาทนี้เนี่ยทำให้กลุ่มนักลงทุนที่สร้างความมั่งคั่งจากคริปโตก็เลยย้ายออกไป อีกหนึ่ง bottleneck หรือข้อกฎสำคัญคือการกำหนดนะครับด้านการจ้างงานสำนักงานครอบครัวเองนะครับที่จะต้องได้รับสิทธิประโยชน์จะต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญขั้นต่ำอย่างที่บอกครับตรงนี้เป็นต้นทุนมหาศาลสำหรับ Family Office ขนาดเล็กด้วย อุปสรรคขยายไปที่เรื่องส่วนตัวด้วยนะครับโดยคนที่ยื่นขอสถานะต้องผ่านการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียดรวมถึงการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวมองก็เป็นการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวในเยอะจนเกินไป ไรอันหลินยกตัวอย่างนะครับบอกว่าตัวเขานี่จำเป็นต้องมีการแจ้งเรื่องลูกนอกสมรสนะครับเพราะว่าต้องการบริหารความมั่งคั่งที่สิงคโปร์ซึ่งหลายคนบอกว่ายอมรับไม่ได้ สถานการณ์แบบนี้ที่สิงคโปร์เข้มงวดมากขึ้นคนจีนถอยออกมาก็เลยทำให้ฮ่องกงนั้นกลับมานะครับกลายมาเป็นพื้นที่ที่เศรษฐีชาวจีนเดินหน้าเข้าไปบริหารความมั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งฮ่องกงเองนะครับสร้างมาตรการจูงใจทางภาษีปรับปรุงโครงการลงทุนดึงดูดผู้พำนักอาศัยให้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ปัจจัยด้านไลฟ์สไตล์ก็มีส่วนสำคัญนะครับ เศรษฐีหนุ่มสาวหลายคนคุ้นเคยกับชีวิตกลางคืนครับที่มีความคึกคักนะครับที่ฮ่องกงมากกว่าทำให้รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ที่สิงคโปร์นั้นอาจจะเงียบเหงาจนเกินไปอย่างไรก็ตามครับผู้เชี่ยวชาญบางส่วนมองว่านี่ไม่ใช่การล่มสลายนะครับแต่ว่าเป็นการ rebalance การปรับสมดุลเศรษฐีพวกนี้กำลังกระจายความเสี่ยงด้านเขตอำนาจศาลหรือว่า jurisdiction มองหาความยืดหยุ่นในพื้นที่อื่นๆหลังจากที่สิงคโปร์นั้นเคยเป็นพื้นที่สำคัญของพวกเขาไอริซูผู้ก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่าเจงก้าสรุปสถานการณ์นี้บอกว่ากระแสความร้อนแรงที่สิงคโปร์ปรับตัวลดลงหลังจากที่มีการปรับระเบียบครั้งใหญ่ซึ่งเธอเชื่อนะครับบอกว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดีของสิงคโปร์แต่ตอนนี้ไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่ว่าเขามองมุมใหม่ครับซึ่งดีมากการกลับสมดุลตอนนี้ถือเป็นเรื่องปกติครับ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ